จากการที่เราศึกษาและค้นคว้าถึงผลิตภัณฑ์กำจัดแมลงวันที่มีอยู่ในท้องตลาดทั่วไปแล้ว เราพบข้อเสียของแต่ละผลิตภัณฑ์ดังกล่าวแตกต่างกันไป กาวดักแมลงวัน ถึงแม้ว่าจะดักแมลงวันได้เป็นจำนวนมาก แต่หากคำนึงถึงทัศนียภาพการใช้งานแล้ว อาจส่งผลต่อความจรรโลงใจของผู้ใช้งาน สเปรย์กำจัดแมลงวัน สามารถกำจัดแมลงวันได้ทันใจ แต่ส่งผลต่อสิ่งแวดล้อม เพราะว่าในสเปรย์ดักแมลงวันบางยี่ห้อนั้นประกอบไปด้วยสาร ซี เอฟ ซี ซึ่งส่งผลต่อชั้นโอโซนโลก น้ำมันหอมระเหย มีระยะเวลาการใช้งานที่น้อย ต้องซื้อใหม่อยู่บ่อยๆ อาจเป็นการสิ้นเปลืองให้ผู้ใช้งาน พัดลมดักแมลงวัน เช่นเดียวกับกาวดักแมลงวัน ที่อาจจะส่งผลต่อทัศนียภาพของผู้ใช้งานในสถานที่ต่างๆ ด้วยเหตุดังกล่าวนี้นะครับ จึงเกิดผลิตภัณฑ์ Florentomon ของเรา ที่มีทั้งกลิ่นที่หอม และประสิทธิภาพในการไล่แมลงวันได้ดีครับ หากคุณกำลังประสบปัญหาในการกำจัดแมลงวัน ขอเสนอให้น้ำมันหอมระเหยจากสารสกัดธรรมชาติเป็นหนึ่งในตัวเลือกของคุณนะครับ ผลิตภัณฑ์ Florentomon ของเราได้ศึกษาและค้นคว้าถึงข้อเสีย และนำข้อเสียนั้นมาปรับปรุงในผลิตภัณฑ์ของเราครับ ผลิตภัณฑ์ Florentomon ของเราเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ใช้งานได้นาน อีกทั้งยังสบายตาสบายใจจรรโลงใจต่อผู้ใช้งานด้วยครับ กลิ่นหอมสารสกัดจากธรรมชาติกระจายได้ทั่วห้อง อีกทั้งยังสามารถ refill ได้ไม่จำเป็นต้องซื้อใหม่ทั้งผลิตภัณฑ์ครับ ภายในหนึ่งกล่องประกอบไปด้วย ก้านไม้หอม สิบ ก้าน บรรจุภัณฑ์น้ำมันหอมระเหย ความจุ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร และดอกไม้ประดับตามกลิ่นที่ลูกค้าเลือกครับ ทั้งหมดนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ นอกจากนี้เรายังมีน้ำมันหอมระเหยสำหรับ refill ความจุ สองร้อย มิลลิลิตร จำหน่ายแยกด้วยนะครับ โปรโมชั่นพิเศษ ซื้อผลิตภัณฑ์ Florentomon พร้อมถุงน้ำมันหอมระเหย refill เหลือเพียง สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท พิเศษมากๆเลยนะครับ
ผู้บริโภคสามารถเลือกตัวก้านได้ตามความสนใจ ซึ่งมีทั้งไม้หวายและไม้งา ทั้งสองแบบมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันตามลักษณะดังนี้ ไม้หวาย มีลักษณะเป็นแท่งยาว ซึ่งดูดซึมความหอมได้ค่อนข้างช้า แต่กระจายกลิ่นความหอมได้ดี และต้องคอยกลับก้านเพื่อไม่ให้รูตัน ไม้งา มีลักษณะเป็นกิ่งก้าน ดูดซึมน้ำหอมได้ไว ซึ่งอาจทำให้น้ำมันหอมระเหยลดลงอย่างรวดเร็ว และสามารถส่งกลิ่นได้ทันทีที่เสียบก้าน น้ำมันหอมระเหยของเราสกัดจากธรรมชาติไร้สารเคมีสังเคราะห์ โดยมีให้เลือกทั้งหมด เก้า กลิ่น หก กลิ่นหลักที่จำแนกออกมาคือ กลิ่นดอกเบญจมาศ กลิ่นเปปเปอร์มินต์ กลิ่นยูคาลิปตัส กลิ่นตะไคร้ กลิ่นชาเขียว กลิ่นส้ม ส่วนกลิ่นผสมเพิ่มเติมอีก สาม กลิ่นที่เราได้ตั้งใจรังสรรค์ผสมออกมาดังนี้ กลิ่นใบชาผสมเปลือกส้ม กลิ่นใบชาผสมเปปเปอร์มินต์ และกลิ่นใบชาผสมตะไคร้ค่ะ สินค้าของทางเราเหมาะสำหรับผู้ที่ประสบปัญหาจากสิ่งรบกวนอย่างแมลงวัน โดยเฉพาะทั้งการประกอบอาหารภายในครัวเรือน ทั้งผู้ประกอบธุรกิจอาหารที่มักมีเศษอาหารเหลือทิ้งจำนวนมากจากการประกอบอาหาร หรือแม้แต่ผู้ประกอบธุรกิจขายของสดที่เสียง่ายและเป็นตัวล่อแมลงวันชั้นดี เช่นร้านขายเนื้อเป็นต้น สินค้าของเราไม่ใช่แค่ไล่ตัวการอย่างแมลงวันเพียงเท่านั้น อีกทั้งยังมีเรื่องของกลิ่นหอม สร้างบรรยากาศรอบข้างให้รู้สึกจรรโลงใจและผ่อนคลายขึ้นด้วยค่ะ